สวัสดีครับ พี่น้องชาวเชียงใหม่ที่ฮักและเคารพครับ เมื่อสองสามอาทิตย์ก่อนผม ได้เขียนจดหมาย ถึงพี่น้อง แต่เก่งว่า ไม่ได้รับข่าวสารกันทั่วถึง มันก็วันนี้ก็เลยขอออกเป็นคลิปวิดีโอคลิป เพื่อ อู้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่เป็นเตือนหนึ่งเนาะ ก็ ผม มาอยู่ ต่างประเทศเมิน ก็ คิดถึงเมืองไทย คิดถึงบ้านเกิดเชียงใหม่ เพราะว่ามัน ก็ไม่ได้ไปฮู้ไปหันไปเยี่ยมเมินละ แต่ก็เป็นห่วง ห่วงคนเชียงใหม่ อยากให้คนเชียงใหม่ มีความเป็นอยู่ที่ดี ได้สิ่งดีๆเหมือนตอนที่ผม เป็นนายกตอนไทยรักไทยเนาะ วันนี้ก็เลย มาย้ำแหมคำว่า ผมฝาก เบอร์หนึ่งนายกอบจ พิชัย เลิศพงศ์อดิศรหรือก้อง อัน ผมก็เชียร์แก พอแกแวะมาหาผมที่ ดูไบตอนก่อนที่จะ ที่จะตัดสินใจนี่อย่างเนี้ย ผมก็นั่งอู้แนวคิดของแก แกก็มีแนวคิดที่ ที่ดีแล้วก็ฟัง แนวคิดของผม ที่ว่าจะพัฒนาเชียงใหม่อย่างไรอย่างดีอย่างอย่างใดพ่อง ผมก็เลยดีใจว่าเออเขาได้เป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยลง สมัครนายกอบจเชียงใหม่ ผมในฐานะคนบ้านเกิดเชียงใหม่ เลยต้องเชียร์ เชียร์เชียร์คนที่จะทำให้บ้านเมืองเขา ดีเชียร์คนที่จะตั้งใจทุ่มเท คือพี่น้องชาวเชียงใหม่ แล้วก็ เชียร์คนที่ รับฟังความคิดผมบ้าง เพราะว่าผมอยากจะเสนอความคิด คือไปช่วยจากบ้านเขาเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมเป็นห่วง วันนี้ก็เลย ฝากเชียร์กับเรื่องวันที่สามธันวาคมนี้นะช่วยกันเลือกเอาเฮือชนะคือขาดเออทำอันมัน มันผมขอเสียหมดแล้วเนาะหาว่าคนเชียงใหม่บ่ฮักผมละอีเนาะ อันอย่างไรก็ผมมั่นใจว่าจากคนเชียงใหม่ยังบ่ลืมผมเตี้ยเพราะผมบ่เคยลืมคนเชียงใหม่บ่เคยลืมบ้านเกิดบ่เคยลืมประเทศไทยเลยตลอดเวลาว่าไปไหนไปเห็นความเจริญเห็นความบ่เจริญก็นึกถึงบ้านเราตลอดว่าโอ้ถ้ามีโอกาส จะแนะนำรัฐบาลที่เป็นหมู่เฮาอู้กันหูเรื่องเพื่อแก้ปัญหาเพื่อแก้ปัญหาบ้านเราอยู่ในห้อง ทุกครั้งที่ฟังไทยรักไทย เก่าก็คือ บอกว่าพลังประชาชนเพื่อไทยเนี่ย เป็นรัฐบาล ก็ปรากฏว่าเศรษฐกิจ ดีบ่เสียหายเลยบ่เหมือนกูวันนี้ก็เลยเป็นห่วงก็เลยอยาก ฝากพี่น้องเด้อเนออย่างไรก็ ฟังละกันเด้อเนอคือเติงหานะครับคือเติงหาเชียงใหม่ขนาดเนอครับขอบคุณครับพี่น้องครับ
นี่นะดูไม่ได้สักหน้าเนี่ย
ใคร
นะ
อะไรเหรอ
หนังสือพิมพ์อะไรล่ะเธอทำงานหนังสือพิมพ์อะไร
ฉบับ อ๋อท่านนายกสั่ง
มันเป็นบ้าหรือไง เขียนอะไรก็ไม่รู้ทุกวัน
<laughs> อย่าใช้คำหยาบ
จะเอาอะไรตั้งหนา
อย่าใช้
เก่งนักหนามาบริหารมาสมัครเป็นสสนะไอ้ไอ้ชัชวาลเนี่ยอะไรไอ้โสพลเลย
มึงเก่งอะไรนักหนามาเป็นนายกเนี่ยไป พวกคอลัมนิสต์ต่างๆมามาเป็นรัฐมนตรีสมัครเขาหน้าผมจะเลือกให้โธ่
ก็ตกก็ตก แล้วทำไง ก็ถูกโอ้ยไอ้ถามก็ถามงี่เง่าอ่ะนี่มาถามผมนะไอ้ตอบเลยปัญหาหมอดูไป
เฮ้ยเขาหน้าสมัครสสได้ถามแบบเนี้ย โอ้รู้ทุกเรื่องอ่ะ ทำนี่มาทำที่มาทำ เออรู้แล้วแต่ถามแบบนี้มันถามแรงไปมันจะงูอย่างนี้เสร็จเมื่อไหร่ว่าโทษ หนึ่งท่านบอกให้ผมไม่ทำถนนสองท่านบอกว่าประโยชน์น้อยสามใช้งบประมาณเปลืองแล้วกูทำยังไงวะ ปะโท
ถามบ้างดิการค้าพาณิชย์ถามดิ ไอ้การเมืองมันไม่ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นหมดหรอก
เดี๋ยวฝ่ายเศรษฐกิจทำค่ะ ต่อคำก็ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ไง ทาอะไรวะ ต่อปากกับฉันหรอก ต่อปากต่อคำก็ไม่ได้ไม่ได้ก็ออกไปข้างนอกรถ
จนทั้งนั้นเรื่องประเทศทั้งนั้นไม่ได้เรื่องอำนาจผมผมไม่ใช่ไอ้พวกบ้าอำนาจ
กฎหมายเข้ามาอย่างนี้มาไล่สิ ไล่สิไล่ให้ได้สิ ผมไม่ท้าทายแต่ผมไม่ออก
ท่านนายกมั่นใจแค่ไหนว่าจะชนะการเลือกตั้งคะ
ผมจะได้พูดชนะแพ้สักอย่าง
แล้วถ้าท่านถ้าท่านแพ้ท่านทำยังไงคะ
ออกมาออกมาออกมาใครถามเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ใครคุณคนถามไหม ถามไปตลอดทางไหมเนี่ยใคร ใครถาม
หนูถามค่ะท่านหนูถามค่ะ
เปิดหน้าครับเปิดเปิด
ถามค่ะท่าน
เลือกตั้งจะเป็นของ
ทำไมเวลาท่านนายกถูกถามเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเราต้องโมโหทุกครั้งอะคะ
ก็มันไม่ใช่เวลาของผมเวลาวันนี้ผมเป็นอะไรผมเป็นอะไร
ที่ถาม
หัวหน้าคสช เป็นนายกรัฐมนตรี ที่มาจากกระบวนการอย่างนี้แล้วมาถามว่าการเมืองปกติกับผมมันไปได้ไหมแล้วการเมืองที่เป็น
ก็สั่งไปที่ผมสั่งนี่คือนโยบายไงแล้วไอ้บ้า เออ ตรงนี้ ไอ้ไงผมไม่ขี้ข้าแล้วไงวะ เข้าใจยัง ไม่ได้โมโหเลย อารมณ์ดีทำไม
Well, we welcome you. And Thailand share a long history, mm-hmm. and we are committed to yes. uh, on issues of mutual interest such as trade and security data. Mm-hmm. And uh, I'm confident that as the U K and uh, the U K is the top destination for Thai government-funded students on science and technology. So I, I look forward to strengthening those holding elections mm-hmm. in Thailand in early.
ใจเย็นๆจะมาส่งเสียงกับผมเข้าใจเปล่า ผมฟังคุณเนี่ย พูดดีๆก็ได้
ด่ามาดิด่าผมมาเลยไม่กลัวอยู่แล้วด่ามา ว่ามาถ้าประเทศชาติมันย่อยยับไปแล้วก็อย่ามาโทษฉัน พูดทุกอย่างรู้เรื่องเพราะว่าอ่าน เคยอ่านบ้างไหมหนังสือ
อ๋ออ่านอยู่ค่ะ
อ่านแล้วเจอไหมที่รัฐบาลที่ทำดีๆอ่านบ้างเปล่า จะส่งไปทำไมวะ ส่งไว้ โง่ก็ไปไปหาเองคำตอบอ่ะ เธอฉลาดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
คุณไว้ใจคนอื่นหมด ทุกคนแต่คุณไม่ไว้ใจผม ไร้ค่า
แต่พลเอกประวิตรเคยยืนยันกับชั่วโมงที่ ยี่สิบหก ว่าไม่มีความต้องการที่จะเล่นการเมือง
รองนายกเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเมียนะผมไม่ไม่คิดเลยครับผมไม่อยากแล้วผมไม่เคยคิดอยากเล่นการเมือง คุณไม่ต้องถามผมตอบได้เลยไม่เล่น
ไม่เล่นการเมืองแน่
พูดนี้เป็นนาย นะครับแล้วก็ผมต้องการให้คำพูดนี้เป็นนาย นะครับว่า ผมไม่รับตำแหน่งอะไรในรัฐบาลข้างหน้านะครับก็เก็บเทปอันนี้ไว้ นะครับ
อ่าตบมือให้เลยฮะตบมือให้เลยฮะ ประกาศอีกทีฮะประกาศอีกทีว่าถ้าพลังประชารัฐได้ตั้งรัฐบาล
ผมจะไม่รับตำแหน่งใดๆในรัฐบาล
ครับ
คำพูดนี้เป็นนาย นะครับแล้วก็ผมต้องการให้คำพูดนี้เป็นนาย นะครับว่า ผมไม่รับตำแหน่งอะไรในรัฐบาลข้างหน้านะครับก็เก็บเทปอันนี้ไว้ นะครับ
อ่าตบมือให้เลยฮะตบมือให้เลยฮะ ประกาศอีกทีฮะประกาศอีกทีว่าถ้าพลังประชารัฐได้ตั้งรัฐบาล
ผมจะไม่รับตำแหน่งใดๆในรัฐบาล
ครับขอบพระคุณฮะ
บอกว่าประชาธิปไตยวิปริตเพราะไม่เป็นประชาธิปไตยจริงคนไม่กี่คนที่ยึดอำนาจเลือกผู้แทนในสภาที่เรียกว่าสวได้สองร้อยห้าสิบคนครับร่วมกันเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบคนแต่ว่าสองร้อยห้าสิบคนที่เป็นสวที่คนไม่กี่คนเลือกก็ไปเลือกนายกรวมกับคนของประชาชนห้าร้อยคนได้ด้วยผมถึงบอกว่านี่คือประชาธิปไตยวิปริต
ผมยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย และผมนับถือเคารพ บูชาคนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเท่านั้น ในประเทศไทยคนที่จะกำหนดประเทศอนาคตของประเทศไทยได้ ต้องเป็นคนที่ได้รับแมนเดต หรือฉันทานุมัติจากพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นผมผมพูดให้เคลียร์เลยนะครับนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย ต้องมาจากพวกผม ผมจะไม่ยอมรับ ให้คนสองร้อยห้าสิบคนที่ไม่ได้มาจากพี่น้องประชาชน
ครับ
มาเลือกนายกรัฐมนตรีของพวกผม
อืมอืม
นะครับเป็นส่วนประกอบได้แต่ไม่ใช่เป็น คนที่ตัดสินว่าถ้าไม่มีกลุ่มนี้ คนไหนก็เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้
อืมอืม
ผมก็ยอมเป็นฝ่ายค้าน
ไม่เป็นแล้วไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งอีกแล้วไม่กลับไปบนถนนการเมืองอย่างเดิมแล้วพอแล้ว
รำลึกถึงเขา ด้วยความเคารพ ในความเสียสละ และวันที่ คนอย่างพวกเรา ลุกขึ้นมาประกาศอุดมการณ์ ที่จะสืบสานปณิธาน ของพี่น้องผู้เสียสละเหล่านั้น
ไม่เป็นแล้วไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งอีกแล้วไม่กลับไปบนถนนการเมืองอย่างเดิมแล้ว
ถ้าจะถามว่าทำไมเราถึงต้องการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ก็เพราะว่ารัฐธรรมนูญ หกสิบ ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้เป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อประชาชนเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ออกแบบมาเพื่อผลประโยชน์ของรัฐบาลรัฐประหารคอสอชนั่นเอง ถูกต้องไหมคะ หลายๆอย่างที่กำหนดอยู่ในรัฐธรรมนูญ หกสิบ ไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้แก่ประชาชนผู้ทรงสิทธิ์ทุกคนเลย แต่เอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนหรือกลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่ต้องการแสวงหาผลอำนาจต้องการแสวงหาเงินตราจากภาษีที่เราได้จ่ายไปทุกบาททุกสตางค์ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงต้องการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมมาอย่างแท้จริง และแน่นอนค่ะ มันต้องออกแบบมาเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนสูงสุดอย่างแน่นอน สิ่งที่เราต้องเอาออกเป็นอย่างแรกนะคะนั่นก็คือ มาตรา สองห้าหก มาตรา สองห้าหก เนี่ยกำหนดไว้ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องเห็นชอบจากสวหรือวุฒิสภาเนี่ยเป็นจำนวนหนึ่งในสาม ซึ่ง มันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าสวชุดนี้สวสองร้อยห้าสิบชุดนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากประชาชนเลย มันมาจากการแต่งตั้งจากรัฐบาลรัฐประหาร นี่รวมถึงยังไม่รวมถึงว่าสวชุดนี้นะคะ นอนกินภาษีที่เราจ่ายไปอย่างสิ้นเปลืองงบประมาณมาก ประชุมสภายังแทบจะไม่เข้าเลยแล้วมีหน้าอะไรอยากจะมาเอาเงินภาษีของประชาชนอีกคะ ถ้าเราอยากได้รัฐธรรมนูญใหม่นะคะสวหรือวุฒิสภาเนี่ยคือกุญแจสำคัญ ในการที่จะได้ในการที่จะปลดบล็อกรัฐธรรมนูญนี้เพื่อได้ร่างใหม่ หรือเอาจริงๆถ้าเราอยากจะพูดถึงส่งข้อความถึงวุฒิสภาโดยตรงเลยเนี่ย เราก็คงอยากจะบอกว่า วุฒิสภาคะ ถ้าอยากจะทำอะไรให้ประชาชนสักครั้งบ้างก็ช่วยเปิดทางให้พวกเราได้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่เถอะค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ การยุบสภา ข้อนี้เนี่ยจริงๆรัฐทำได้รัฐจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ แต่การยุบสภาจะต้องเกิดขึ้นหลังจากที่มีการแก้ไขอำนาจของสวแล้วเท่านั้นถูกต้องไหมคะ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเราก็อาจจะได้รัฐบาลคสชสามเข้ามาอีกเราเอาไหมคะ เราไม่เอารัฐบาลคสชสามใช่ไหมคะ รัฐบาลคสชสองนี้เราก็ไม่เอาใช่ไหมคะ โอเค พูดกันตามตรงนะคะสวสองร้อยห้าสิบเนี่ยเปรียบเปรียบเสมือนลูกสมุนของรัฐบาลรัฐประหารหรือของคสช ซึ่งจริงๆแล้วนะคะพวกเขาเป็นผู้ที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิ จริงๆแล้วเขาไม่ควรจะต้องมาเป็นแค่ลูกสมุนของกลุ่มคนที่มีอำนาจเผด็จการในการอยากจะเข้ามาช่วงชิง ผลประโยชน์จากประชาชนอย่างพวกเรา เอาความเป็นจริงแล้วนะคะสวชุดนี้เนี่ยมาจากการแต่งตั้งจากรัฐบาลคสช ยังไม่พอเขามีอายุห้าปี ห้าปีนะคะ รัฐบาลมีอายุแค่สี่ปีแต่สวมีอายุห้าปีแล้วยังมีอำนาจในการโหวตเลือกนายกอีกแบบนี้มันแฟร์เหรอคะ มันไม่แฟร์ใช่ไหมคะ แล้วรัฐธรรมนูญเนี้ยมันออกแบบมาเพื่อประชาชนตรงไหนกัน เอาจริงๆนะคะถ้าพูดกันตามตรงอำนาจของวุฒิสภาชุดนี้เนี่ยมีล้นเหลือมากเลย ทั้งเลือกนายก เลือกองค์กรอิสระ อีกทั้งยังมีส่วนในการที่จะไม่ให้เราไปแก้ไขรัฐธรรมนูญอีก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เขาเลือกเข้าไปทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นนายกหรือคนที่อยู่ในองค์กรอิสระก็ตามล้วนเป็นคนของพรรคพวกพวกเขาหมดเลย แล้วแบบนี้เราจะได้ผลประโยชน์ตรงไหนอะคะ ถูกต้องไหมคะ ถ้าเอาความเป็นจริง ในสภาพสังคมไทยในปัจจุบันเรามองว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งจากประชาชนเนี่ยก็มีศักยภาพและความสามารถมากพอที่จะบริหารประเทศได้โดยที่ไม่ต้องผ่านการรับรองจากสภาสูงหรือวุฒิสภาอีกต่อไปแล้วถูกต้องไหมคะ วุฒิสภาไม่จำเป็นต้องมีอีกแล้วอีกต่อไปถูกต้องไหมคะ จะมีทำไม